ท้ายนี้คือต้องบอกว่ามารายการ Motor Channel แล้วคำถามสุดคลาสสิกทำยังไงดีฮะโหแม่งเอ้ยเปิดเทปมาก็ตะโกนด่าเขาแล้ว
ได้พี่
กูจะพูดยังไงให้มัน <laughs> ให้มันดูเข้ากับคำถามนี้วะ
ได้พี่สบาย <coughs>
ทำยังไงดีพี่ให้คนใช้รถใช้ถนนเนี่ยเขารู้สึกว่าหมายถึงว่าเราใช้ร่วมกันและต้องใช้ร่วมกันอย่างปลอดภัย
แต่ มีแต่เพิ่มเสียง
แต่เพิ่มเสียงเหรอ
ใช่ อย่าแต่แบบแป้นแป้นอะไรเงี้ย
อ๋อยังไง
จะได้ระบายได้
เอาระบายได้
แต่แบบเป็นเสียงใครก็ได้ที่แบบให้มันระบายอ่ะ
ให้มันระบายยังไงแบบเสียงนักคอมงี้เหรอตะกดแต่ละไอ้สัตว์อย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ใช่หรือแบบ
ใช่เหรอมันจะดีเหรอ
ใช่หรือแต่แบบแม่เย็ดแม่เย็ด
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
แต่แบบว่ามันรีแลกซ์ไง
อ่าโอเค
เออให้คนแบบเออมันมันดูตื่นเต้นอ่ะ
พี่
บีบแตรบอกมันไปเลย พ่อมึงตาย
พี่ว่านี่คือแก้ปัญหานะผมว่าแม่งยิงกันตายหมดนะ
ไม่หรอกผมว่าวิธีเดียวเลยคือ อ่าถ้าเอา
อ่ะ
ถ้าเอาแบบจริงจังอ่ะผมว่าถ้าเมื่อไหร่คุณทำตัว กลาง
อืม
เมื่อไหร่คุณทำตัว คิดว่าตัวเองใหญ่
อ่ะ
คิดว่าตัวเองถูก
อืม
โดยที่ไม่ลดทิฐิลงอ่ะ
อืม
การขับรถอ่ะพยายามใจเย็นให้มากที่สุด
เหลียวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เอ้ย เล็ดแม่
คุณจำคำนี้ไว้นะว่าแม่งจะเบียดแม่งจะอะไร จ้า จ้า
ปล่อยไป
ปล่อยไปเลย
ไอสัตว์ขับรถปาดหน้าเย็ดแม่เดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์
จ้า จ้า ก็พอได้
อ่ะโอเคฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แจ็คมากที่สละเวลามากินเที่ยวด้วยกันเนาะก็เดี๋ยวนั่งกินกันต่อนะ
โอ้พี่ขอบคุณครับ เออ ถ่ายใหม่ไหมผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
เอาได้แล้วแต่พี่เลย <laughs> เอา
คุยเหี้ยอะไรกัน
โค้ชแจ็คนะ
อย่าเอาไอ้เหี้ยแจ็คมาอีกนี่เม้นเต็มเลย ไอ้สัตว์นี่ได้อะไรจากรายการบ้าง